สวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่อง GGGUNFOREVER ในเกม Roblox ตอนนี้เราก็อยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Midnight Snack เป็น map แนว Horror ก็อย่างเช่นเคยก็ชวนน้องๆมาเล่นกันใน map นี้เหมือนกัน จะเป็นไงไปดูกัน มันจะต้องน่ากลัว
Join our group like favorite the game sandbox เฮ้ย มันได้ปืนของเล่นด้วย แต่ต้อง join group แล้วก็กดไลก์
โอ้โฮ
กดตัวเกมเนี้ย
แมว
เป็น
คุณ
เรา
เมล
เป็น
เป็น โอ๊ย อะไรเนี่ย
เฮ้ย เปลี่ยนแนวโดยสิ้นเชิง
เฮ้ย
อะไรครับนี่
<chuckles>
ไหนอยู่ไหนกันนะ
แล้วเขาจะรู้ได้ไงเนี่ย
เอ้า
เนี่ย
เอ้าเอาผมเป็นผู้ชายผมเลือก
คุณเลือกสีอะไรอะ
ฉันเป็นผู้หญิง
เลือกสีอะไร เฮ้ย มีกด jump scare ด้วยคืออะไรอะ
ไปร้านอาหารบอกคนงานว่าเปลี่ยนของพวกเขาสิ้นสุดแล้ว คืออะไรอะ
ทำไมต้องทำหน้าโยกด้วยเนี่ย
เออ jump scare
แปล
อืม
นี่มันจะสมจริงไปไหมเนี่ย
ต้องคลิกขวาด้วยเหรอเนี่ย โอ้โฮ ลำบาก <chuckles>
เปิดประตู
ดู
ปิด ปิดหน้า หน้าม้วนได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ เดี๋ยวมันแนวสมจริงไง
ไม่ได้มันเป็นด่าน
อืม
สวัสดีครับ
เฮ้ย
ได้เวลาแล้ว <laughs> การเปลี่ยนของคุณเอาเปลี่ยนกะเออในที่สุดฉันเช็คเอาท์และออกไปเลยกว่า
ของเขาเป็นภาษาอังกฤษอะ
โอเคเพื่อนเราหมดกะแล้วเราออกไปจะมองหน้าแล้วเงยหน้ามอง
ได้เลยทุกคน
นาฬิกาสำหรับการเปลี่ยนของคุณคืออะไรอ่ะ
เนี่ยเนี่ยคืออะไรอะ
อ๋อ แปลประมาณแบบว่าเราเปลี่ยนกะป่ะใช่ไหมเราเปลี่ยนกะแล้ว
เออ ใช่ เปลี่ยนกะกัน
นี่ไงตรงนี้นี่
ไปที่เปลี่ยนกะของคุณจุดจุดจุดตรวจสอบสต็อกสำหรับส่วนผสมเกมอย่างนี้เนี่ยน่าจะมี jump scare
มี
เฮ้อโค้ชพีทีบอกอืมดูเหมือนเราจะขาดแคลนเบอร์เกอร์นะ
<chuckles>
เติมน้ำแข็งใหม่ด้วยเบอร์เกอร์จากห้องเก็บของเติมน้ำแข็งคืออะไรวะแปล
<clears throat>
Restock the fridge ไง ก็คือ ให้เติมเบอร์เกอร์จากห้องแช่เย็น
โอ้เติมเบอร์เกอร์ที่อยู่ในช่องแช่เย็นนะครับทุกคนไปเอาของจากตู้แช่มา
เบอร์เกอร์ เติมเบอร์เกอร์
เติมเบอร์เกอร์ในห้องสต๊อก แล้วก็มาเก็บที่ตู้แช่
ใช่
เออ
เออ
หยิบเลยนี่ไงกล่องเบอร์เกอร์
นี่มาเติมในตู้เย็นนี่ เติมในตู้เย็น
อ๋อสรุปเอาเบอร์เกอร์ใส่ตู้เย็น
ใช่
เรียบร้อยจุดจุดจุด
อุ๊ยมีใครมา
เฮ้ยใช่เหรอ
ช้าไง
คุยกับพนักงานส่งของสวัสดีครับ
โอ้
คุณพนักงานส่งของเขาว่าไงส่งขนมของคุณมาที่นี่กรุณาส่งชื่อรับมันได้ไหม
ได้เลย
<chuckles>
เดี๋ยวผมเซ็นชื่อเองครับ
ลงนามจัดส่งโอเคประมาณแบบว่ามารับของไปเลยครับผมมาส่งของให้คุณแล้วแปลได้แย่ปะกดกดป้าย
เรียบร้อย
<laughs> กดเพื่อป้าย
<chuckles>
แสดงขนมในเคาน์เตอร์ด้านหน้าสรุปได้สั่งขนมมาเลยเนี่ยหรือว่ามันเขียนว่า snack ว่าภาษาอังกฤษ
นี่ใครเนี่ย
แต่มันเขียนว่า Pastry
<chuckles>
เดี๋ยวนะครับ ของ ของผมเสื้อสีอะไร สีส้มเปล่า?
สีส้มทุกคนอะ สองคนสีส้มหมดเลย
อ๋อสีส้มเหมือนกัน
ก็ผมเลือกตัวพี่ผู้ชายอ่ะ
เขาเสื้อสีอะไร
ของฟ้าสีขาว สีขาวลายจุด
อ๋อ
ใส่
ไม่เติมขนมล่ะ
เอาเตอมันก็ยังยืนยืนสงสัยเสื้ออยู่เนี่ย เรียบร้อย โอ้สั่งโดนัทมา
ใช่แล้วทุกคน โดนัตรสช็อกโกแลต แล้วก็โรย
ไอ้นี่คือทำทำเหมือนไอ้นั่นป่ะ ไอ้จิระอาร์ตป่ะใช่ไหมทำของเสิร์ฟ
นี่ไง ๆ มี มีรถจอดแล้ว
เฮ้ย สวัสดีครับคุณลูกค้า
โอ๊ย
อะไรอ่ะ
เอ๊ย ปิดประตูทำไมเนี่ย
<laughs> เฮ้ยทำไมหน้าเหมือน
<laughs>
<laughs> โค้ชพีทีเลยสรุปใครเนี่ยต้อนรับลูกค้าเร็ว สวัสดีครับ ฉันจะขอเบอร์เกอร์ มันราคาห้าดอลใช่ไหม อ๋อ ใช่ เบอร์เกอร์ กูบอกดีกว่า ราคาเบอร์เกอร์ห้าดอล
ดูชื่อด้วย
แอร์ยาก ไม่สามารถใส่นิ้วของคุณลงไปได้ มันดูน่ากลัวแล้วเนี่ยแปลดีไม่ได้ <laughs> น่ากลัวเลยเกินแปล
<chuckles>
อืมฉันเก็บตาไว้ให้ฉันเริ่มกับแฮมเบอร์เกอร์นะสำหรับคุณคืออะไรเนี่ย
ตา ไม่ได้จับตาดูครับ
เราจะจับตาเลยเนี่ย หยิบเบอร์เกอร์
ไม่มีเคสตา
ออกจากตู้แช่แข็ง
มา
หยิบเลย ย่างเบอร์เกอร์ปาร์ตี้ มันชื่อเบอร์เกอร์ปาร์ตี้อ่ะ ย่างที่ไหนเนี่ย
ย่างข้างใน <chuckles>
<laughs> โอ้พริกแฮมเบอร์เกอร์แฮแน่
อ๋อ
เลยครับคุณลูกค้า คุณลูกค้าต้องรอก่อนนะครับ
ใส่ท็อปปิ้งให้กับเบอร์เกอร์ทำนานแล้วด้วยประเด็นคือมันจะมีผียังไงก่อน เสิร์ฟเบอร์เกอร์ให้กับลูกค้า เบอร์เกอร์ได้แล้วครับ นี่คือเบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์ของคุณได้แล้ว
ขอให้เพลิดเพลิน
ขอให้อร่อย ขอบคุณ มันดูดีมากเลย บางทีอาจจะเป็นเพียงชั่วโมงสุดท้ายที่เข้ามาหาฉัน ขอให้มีความสุขตอนกลางคืน คืออะไร ใครก็ได้ เอาเอาเป็นอังกฤษคนหนึ่งก็ได้ มันจะได้แปลถูก
ปีเตอร์ไปไหนแล้วอะ
เดินเล่นข้างนอก
<laughs> อันนี้ก็ขยันเดินยัง
เออ
บางทีก็
มารับลูกค้าข้างนอก
ใครไม่จะมาก็ไม่รู้เลยเนี่ยทำไมต้องไปตรวจสอบช่องระบายอากาศ อะ
ฮะ
เดี๋ยว ไหนแมว
แมว
เห็นแต่เครื่องหมายตกใจ
ไม่เห็นแมวเหรอ
ไม่เห็น ไหนอะใครเห็นจับมันดิ
นี่เห็นแมว
มานี่เลย
ผมไม่เห็นแมว
ออกไปเลยเจ้าเหมียว อย่ามาเล่นในช่องแอร์อีกนะ เดี๋ยวแกจะได้รับอันตราย
เฮ้ย ตำรวจมา
ออกมาต้อนรับขนาดนี้
<laughs>
<laughs>
ร้านเราทำเบอร์เกอร์ที่แสนจะอร่อยและสูตรพิเศษ
ลูกค้า วี ไอ พี เออทำไมมีเจ้าหน้าที่อยู่ที่นี่อ่ะ บางทีฉันควรพูดคุยกับเขา
สวัสดีตอนเย็นครับคุณตำรวจ
สวัสดีครับ มีอะไรช่วย ทำไมคุณถึงยังทำงานอยู่เนี่ย ดึกมากแล้วเนี่ย ตรวจสอบให้แน่ใจว่าทุกคนโอเค โอเค เข้ามาตรวจสอบ คุณไม่ได้เห็นหรือได้ยินอะไรที่ผิดปกติใช่ไหม ไม่ก็พีทีบอก
ไม่มีอะไรผิดปกติ คืนนี้ปกติที่สุดแล้วที่ร้านเนี่ย
โอเค เอาละก็ระวังตัวให้ดีนะ มีบางกรณีที่คนคนหายไปแถวเนี้ยก็คือระวังตัวไว้เพื่อความปลอดภัย
ก็ยังปลอดภัยอยู่ เออ
เอยอฉันจะเฝ้าดูและรายงานอะไรที่น่าสงสัยขอบคุณสำหรับความเป็นห่วงนะครับ คุณตำรวจ
ก็พีทีบอกแล้วทำหน้า
<chuckles> ขอให้โชคดีครับคุณตำรวจ
โอ้โฮ เดี๋ยวก็บั๊กอะ
เออ
<chuckles>
คุณตำรวจลาก่อน
โอ้โฮ <laughs>
ลูกค้าครับ สนใจทานเบอร์เกอร์ของร้านเราไหมครับ?
บริการลูกค้าใหม่ คุณลุง เฮ้ย ฉันขอโซดาและโดนัทสอง สองอันเลย ฉันอยากทานของหวานด้วย แน่นอนเรามีโดนัทสดใหม่และโซดาที่แข็งแกร่ง เร็วๆนี้
โอ้โฮ
เออ ได้ <chuckles> เย็นเจี๊ยบ <chuckles> แข็งแกร่งนะ
<laughs> เวลานี้มันเย็นเจี๊ยบเลยแหละ เติมโซดา
ฉันเติมให้นะคะ
เอาเลยครับ พนักงานร้านเรามีเยอะ เสียงเติมโซดาเหมือน
โอ้โฮแล้ว
<laughs> เหมือนเยี่ยวลงไปในแก้ว
<giggles>
หยิบโดนัทสามชิ้น
เรียบร้อยครับคุณลูกค้า นี่คือโดนัตของคุณ ทั้งหมด ห้าดอลลาร์ เจ็ดสิบห้าเซนต์ เอานี่ไปเลยเงิน ขอบคุณมากเลย ไม่มีอะไรดีไปกว่าการกินขนมในคืนนี้อีกแล้ว
ใช่แล้ว คืนนี้ก็มีของกินอะไรแล้วล่ะ <laughs> ไปแล้ว
You have a good one.
โอ้ย รถหรูนี่ เป็นคนมีสไตล์
แล้วประเด็นคือคนที่เล่น แปด คนนี่ยังไงครับเนี่ย
บริหารกันมันนะ
เดินกันยุ่บยั่บเลย <chuckles>
<chuckles> ถ้าเจอแบบ Horror Jump scare อะไร จะกลัวกันไหมเนี่ย
หลัง เฮ้ย หลังร้าน
เฮ้ย
อุ๊ย ไฟดูด ไฟดูด ไฟช็อต อ้าว ไฟดับ
อืม อะไรอ่ะ จะได้ยินมาว่าสถานที่แห่งนี้มีการตัดไฟเป็นครั้งคราว หรือง่ายๆก็คือแถวนี้ไฟดับบางทีก็ค่อนข้างบ่อย ฉันไปตรวจสอบฟิวดีกว่า ไอเราก็เดินมาโซนข้างหลังพอดีไง <laughs> มันเจอฟิว
เนี่ย แล้วก็มากัน สอง คนเลย มาหมดเลย สาม คนจะได้ไม่กลัว
อุ้ย แม่งเย่โอ้โหเฮ้ย <laughs> อุทานมาหมดเลย
อุ๊ยอุ๊ย ๆๆๆ อุ๊ย โอ้โฮ
<laughs> ประเด็นคือมันจะมีผียังไงก่อน
<giggles>
ใครเนี่ย
ดีนะยืนอยู่ไกล ๆ
<laughs> โอ้ย ตกใจหมดลุง สิ่งต่างๆ สิ่งแปลกๆ จะเกิดขึ้นตอนไฟดับ คุณสามารถมองเห็นได้เปิดไฟ โอเค ขอบคุณ ฉันจะระวังตัว โอ้โห ลุง กู
ตกใจหมดเลย นี่ขนาดมา ก คนมาด้วยกันยังตกใจเลยเนี่ย <chuckles>
แล้วอุทานมาหมดแล้วจะตัดยังไงเนี่ย <laughs> ต้องแม่งอะไรมาหมดเลย
เมื่อกี้ลุงไม่ได้ jump scare แบบคนหน้าใช่เปล่า หรือว่าไง?
ไม่ มันลาก มันลากกล้องกูเข้าไปอะ
อ๋อ โอ้โฮ โคตรแย่เลย
นี่ขังเลยในห้องน้ำ <laughs> คืนนี้เป็นยังไงบ้าง ทุกอย่างโอเคดีไหม
<chuckles>
พูดภาษาแบบนี้เดิน เราเจอปัญหาบางบ้างเหมือนกัน แต่เราแก้ไขไปแล้ว มีปัญหาเหรอ นั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการได้ยินนะ อ๋อ นี่ manager นี่หว่า อ๋อ หัวหน้าเรา
เออว่ะ
<laughs> เรามุ่งมั่นจะนำทางไปทางราบรื่นนี้ไม่ใช่นำทางผ่านน้ำขรุขระด้วย
<chuckles> อะไรครับเนี่ย
ตรวจสอบไม่แน่ใจว่าเรือลำนี้แน่นขึ้น
<chuckles>
ได้ยินแล้วครับ ขอให้มีความสุขในคืนนี้ สรุปกู หัวหน้าเป็นห่วงกูหรือกูเป็นห่วงหัวหน้าวะเนี่ย เอาเป็นว่าเขาบอกให้ดูแลร้านดีๆ อย่าให้เกิดปัญหาประมาณนี้นะครับ
มีคนมารับลูกค้าเร็ว いらっしゃいませ
ป๊อปคอร์น
แล้วแล้วเดี๋ยวอุ้ยด้วยนะหันหันดูป๊อปคอร์นอยู่นะหันมาดู คุณช่วยบอกฉันหน่อยได้ไหมว่าเบอร์เกอร์และโซดาทำให้ฉันกลับมาที่นี่เท่า
อะไรครับเนี่ย
ได้เท่าไหร่
โอ๊ย นี่หน้าฉันเหรอเนี่ย
สำหรับเบอร์เกอร์และโซดา <laughs> รวมกันแล้วแปดดอลห้าสิบเซนต์นะคะ โอเค เดี๋ยวฉันจะบอกอะไรบางอย่างให้นะ คุณเคยได้ยินเกี่ยวกับผู้คนที่หายไปชิ้นส่วนเหล่านี้หรือไม่ ชิ้นส่วนเหล่านี้คืออะไร หายไปแถวนี้หรือไม่
คนเป็นไรครับเนี่ย <chuckles>
รู้สึกว่ามันเกิดขึ้นบ่อยขึ้นทุกวันทุกวันแล้วนะ ทำให้คนเริ่มรู้สึกกลัวแถวแถวนี้มากแล้ว นั่นฟังดูค่อนข้างน่าตกใจอยู่นะคะ ฉันหวังว่าจะเป็นแค่ข่าวลือนะ ก็คงงั้น หวังว่าจะไม่ทำให้มันแย่ลงไปกว่านี้นะ ยังไงก็ตาม
จับตาดูไว้
ดูไว้ ระวังตัวไว้แล้วกัน ฉันคิดว่าในคืนนี้ก็น่าจะปลอดภัยอยู่
อ้าว ไม่สั่งอะไรเหรอ?
อ้าว
ลูกค้าครับ ไม่กินเหรอครับ
อือฮึ
เจอเบอร์เกอร์ แปดดอล เข้าไปไม่ทานเหรอครับ จมูกยาวดีจังเลย ไหนเงยหน้าได้ไหม
คุณ คุณก็น่าตอบดีนะคะเนี่ย ตอบโจทย์เรามากเลย
โอ้ คุณผู้หญิง
เอ้ย ตกใจ นึกว่า jump scare ไหนโทรศัพท์มา
ตอบยัง
<giggles>
สวัสดีครับ มุชิมุชิ จุดจุดจุด เออ
อ้าว ทำไมฉันอะ
ฉันเห็นคุณ
อ้าว ถ้าผมรับเนี่ย เฮ้ย
ไม่เห็น เห็นอะไร
เออ อะไร
รับกัน สาม คนเลย ปิด ปิดหลังร้านก่อน เฮ้ย
ต้องเป็นเวลาตลกแน่ ที่มีคนโทรมาในเวลานี้ ต้องเป็นการเล่นตลกกันแน่เลย ที่มีคนโทรมาในเวลานี้ เตรียมพร้อมสำหรับลูกค้าใหม่ที่มากขึ้น ลูกค้าเยอะขึ้นอ่ะ กูยังไม่ได้ขายอะไรเลยนะเนี่ย
นั่นดิขายไปเจ้าเดียวเอง
กูหยิบ หยิบเบอร์เกอร์ไปแค่ชิ้นเดียวแล้วก็หัวหน้ามาแล้วเนี่ย
อ้าว พนักงานของเรานี่
เอ้า
อ้าว
เอ้า
ไปเลย คุณฝาแฝด จัดการเลย
<chuckles>
โอเค พูดคุย
เดี๋ยว เดี๋ยว คุยกันข้าง ๆ
ฉันขอโซดา คืนนี้อยู่ยาวๆ หน้าเหมือนกันเลยนะคะเนี่ยคนนี้ <laughs> แน่นอน นั่นราคาหกดอลห้าสิบเซนต์นะคะ ขอบคุณ คืนนี้เงียบมากเลยใช่ไหม เดี๋ยวนะ เอาไปตอนไหนเนี่ย ใช่ มันมีแนวโน้มว่าจะสงบลง อือฮึ คืนนี้มันเงียบๆมันสงบไหมใช่ไหม ไม่นะคืนทั้งหมดขอบคุณ ฮะ อะไร หยิบแก้วน้ำดื่มอัดลม อ๋อ ยังไม่สั่งอันนี้
ได้เลยครับคุณลูกค้า
เอามาสองแก้วนะ
เออจะเติมโซดาที่สดใหม่ซ่า ๆ ให้กับคุณลูกค้า
ฝาแฝด
<laughs>
เองนะครับ
ที่หนูลูกค้าสองคน
<chuckles> อุ๊ย ลูกค้าฝาแฝด เอาไปเลยครับคุณลูกค้า
ขอบคุณมากค่ะ ไปแล้ว
ไม่เป็นไรครับ แล้วมาใช้บริการร้านเราใหม่นะครับคุณลูกค้า ขอให้มีความสุขครับ Have a good day
เฮ้ย กลับสองคนเลยเหรอ <laughs> ไม่ช่วยช่วยเหรอ
<chuckles> อีกคนหนึ่งปีนรถ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ๊ย ๆ
เฮ้ยอะไร
อะไร เสียงอะไรเนี่ย กูยังตกใจเลย
ในร้านเพลงในร้าน เฮ้ย ข้างนอกนี่
เสียงมาจากข้างนอกแล้วเราอยู่ข้างนอกเลยเหมือนไม่ใครอยู่อยากไม่อยากอยากอยู่ในร้านเลยเนี่ย
แมวใช่ไหม?
ลิ้น แล้วใครเปิดอ่ะเออหนู เออหนู
โอ้โฮ หนูตัวเบ้อเร่อเลย
โอ้โฮ
มีหนูด้วยไม่อยากเห็นในตอนไอ้พวกนี้อยู่ตอนคืนนี่เลยถ้าหัวหน้าจับได้ จัดการหนู ทำความสะอาดหนู <laughs> อาบน้ำให้หนูโอเคเรียบร้อยไม่มีร่องรอยหนูแล้วทำความสะอาดเรียบร้อย หวังว่าจะดู ไม่มีปัญหานะ
อุ๊ย
ไม่มีปัญหาจะดูนะอ้าวเกิดอะไรขึ้นเลย
อ้าว
รถชน อา โอเค
เอ้ยเอาอีกแล้ว
โอ้โฮ
เฮ้ คุณ ช่วยฉัน ช่วยฉันได้ไหม รถของฉันโดนชนน่ะ ฉันไม่แน่ว่าต้องทำยังไง แน่นอน เดี๋ยวเราดูให้ว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ปัญหาอะไรกับเมีย มีปัญหาอะไร <laughs> ลิ้นพัน <giggles>
นี่กลัวจะลิ้นพันหมดแล้วเนี่ยกลัวขนลุกไปหมดเลย
<chuckles>
หาประแจนี่ช่วยลูกค้าซ่อมรถของเขา โอ้ อา พร้อมเลย เจอแล้ว มากับฉันด่วนเลย
ไหนอะลูกค้ามายัง
ทำตามลูกค้า
นี่ไง
มากันหมดเลยกลัวกลัวแค่ไหนวะ
ลูกค้าแขนยาวจังเลยครับเนี่ย
<chuckles>
เฮ้ย
อุ๊ย
อุ๊ย
เดี๋ยวถือมีดทำไมคุณลูกค้า
ครับ โอเคไหมเนี่ย จะให้ผมช่วยซ่อมไหมเนี่ยครับลูกค้า
เฮ้ย มันเดินออกไปมากกว่านี้ไม่ได้อะ
คุณจะเป็นเหยื่อต่อไปของฉันเอาชิบหายแล้วคนหายไปเพราะไอ้นี่นี่เอง ทัสกาย
ช่วยด้วย
คนน่าสงสัย อะไรคุณหมายถึงอะไรกัน
<laughs> ช่วยด้วย
อะฮะ
เฮ้อเฮ้อเฮ้อเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยว
ทำอะไรอะ
Time left
หนี
Time left
หนี
ทำให้มึนเมา
ตามใครไปวะ
ช่วยด้วย
ไม่รู้อะ
เอ้ยตามใครอะไม่ไม่ไม่ตามผมแล้วไม่ตามผมแล้ว
เข้าไปเข้าไปร้านเหรอ?
ฆาตกร
เขาบอกให้ stun น่ะ
ฆาตกรหนีฆาตกรหนีไปแล้วไปหาใครใครจุอุ้ยอุ้ยอยู่หน้าร้านอยู่หน้าร้าน
ตามใครอะ
เฮ้ย เก็บรถ เก็บรถเฮ้ย
ติดเดินติด มันเดินติด
อ้าวมันติด มันติด
เอ้ยติด
ไม่เป็นไรเดี๋ยว ป๊า ผมกับคุณ
อ๋อ ๆ ขึ้นรถมา มา มานี่ มาที่นี่
ช่วยกันเก็บชิ้นส่วนรถ
เดี๋ยวก่อน
ที่ไหนอะ?
มันอยู่ ร บริเวณ บริเวณร้านนี่แหละ
อ๋อ
นี่ไงฉันเจอแล้ว
เก็บ
ไข่อันหนึ่ง
ผมได้ล้อผมได้ล้อ
นี่ใครเนี่ยคุณเป็นใครคะเนี่ย?
นี่ ๆ ๆ ๆ ใช่เปล่า อันนี้
ไม่ใช่
ใช่ ๆ นี่ อยู่นี่ ครบแล้ว ไปเร็ว กลับรถ
ไปที่รถไปที่รถเร็ว
ใครเนี่ยคนนี้ใครเนี่ย?
ไหนอะ
ทำให้มึนเมาก็คือทำให้สตันไงทำทำให้ฆาตกรสตันแต่ว่าต้องต้องเสีย Robux
มันอ้าว เฮ้ยมันมา มันมามันมา มา ถอย ๆ ๆ มันมา มันมา
ไม่ ๆ ๆ ๆ มันบั๊ก มันบั๊ก
เฮ้ยตำรวจมาพอดี
อ้าว อ๋อ เออ พอดี
คุณตำรวจครับ
คุณตำรวจ
อ้าวจบเลย
เรื่องนี้มันนานมากเลย
เออเออแค่เนี้ยนะ
แล้วเก็บของทำไมเนี่ย แล้วสุดท้ายตำรวจก็มา
เล่น
แค่เนี้ย
เล่นกัน แปด คนเพื่อเจอลุงถือมีดน่ารัก ๆ
What the fuck แล้วโดน jump scare ไปทีเดียวด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้รบกวนเพื่อนๆทุกคนช่วยกันกด LIKE กด SUBSCRIBE แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายครับ อี้